ไลฟ์สไตล์หรือการใช้ชีวิตเป็นสิ่งที่เราทำประจำในทุกๆวันทั้งการกินและการนอน แต่รู้หรือไม่ครับว่าพฤติกรรมที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ก็อาจจะส่งผลก่อให้เกิดโรคร้ายแรงได้ วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ 5 พฤติกรรมเสี่ยงโรคมะเร็ง อย่างแรกเลยคือเรื่องของการนอน การนอนนั้นเป็นสิ่งสำคัญ พักผ่อนไม่เพียงพอทำให้มีความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งได้ ส่วนต่อมาคือการรับประทานอาหารปิ้งย่างหรือทอดจนไหม้เกรียม จะทำให้มีสารก่อมะเร็ง ต่อมาคือการดูดบุหรี่หรือการรับควันบุหรี่ ซึ่งอาจจะเพิ่มความเสี่ยงการเกิดมะเร็งปอด และมะเร็งช่องปากได้ ส่วนที่ 4 คือการไม่ทาครีมกันแดด ถ้าหากร่างกายรับแสงแดดเป็นเวลานาน หรือรับแสง UV ก็อาจจะเกิดความเสี่ยงทำให้เกิดโรคมะเร็งผิวหนังได้ สุดท้ายคือการดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ เมื่อสะสมเป็นเวลานาน ก็อาจจะเปลี่ยนจากแอลกอฮอล์เป็นสารก่อให้เกิดโรคมะเร็งได้ เช่นมะเร็งตับนั่นเอง เพียงแค่คุณเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ healthy ดูแลสุขภาพ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอ เพียงเท่านี้ก็ลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งได้ครับ